กลับมาในช่วงนี้ครับมาติดตามคลิปดี NBT จัดให้ครับ จะพาไปดูเรื่องของเน็ตประชารัฐครับ อีกหนึ่งโครงการดีๆของรัฐบาล ที่บ้านเซปาละอำเภออุ้มผางจังหวัดตาก ซึ่งบ้านเซปาละอยู่ห่างจากอำเภออุ้มผางประมาณ 30 กิโลเมตรครับชาวบ้านที่นี่สามารถใช้เน็ตประชารัฐในการสืบค้นข้อมูลที่เป็นประโยชน์ส่วนน้องๆก็สามารถใช้เน็ตในเรื่องของการเรียนการสอนได้ เป็นอย่างไรไปติดตามได้จากคลิปดี NBT จัดให้จากสวทแม่สอดครับ
ครับสวัสดีครับตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ตำบลแม่ละมุงนะครับบ้านเซปะละอำเภออุ้มผางนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเรานับกันนะครับบ้านเซปะละเนี่ยห่างจากอุ้มผางนะครับ30 กว่ากิโลครับคุณผู้ชมครับซึ่งในส่วนตรงนี้จุดที่ผมยืนอยู่นี้อยากจะบอกว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆของรัฐบาลครับนั่นคือโครงการเน็ตประชารัฐนั่นเองนะครับเน็ตที่นี่นะครับกระจายให้พี่น้องนะครับชาวหมู่บ้านเซปะละนะครับได้ใช้อินเทอร์เน็ตกันอย่างทั่วถึงนะครับไม่ว่าจะเป็นการสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการเกษตรหรือว่าจะเป็นน้องๆนะครับได้มาค้นหาข้อมูลนะครับในเรื่องของการใช้เน็ตในการที่จะดูเรื่องของการเรียนหรือว่าเรื่องสิ่งที่เขาสนใจครับสำหรับอินเทอร์เน็ตที่นี่นะครับโครงการเน็ตประชารัฐนะครับจะความเร็วขนาดไหนเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่ากับโครงการนี้โครงการเน็ตประชารัฐที่บ้านเซปะละอำเภออุ้มผางในคลิปนี้กันครับ ครับและนี่นะครับคือความเร็วนะครับของเน็ตประชารัฐนะครับที่บ้านเซปะละนะครับอำเภออุ้มผางซึ่งก็ถือว่าเป็นอินเทอร์เน็ตนะครับที่เพียงพอกับความต้องการนะครับของพี่น้องประชาชนนะครับหรือว่าพี่น้องในหมู่บ้านนี้นะครับเพื่อที่จะสืบค้นข้อมูลนะครับในการใช้สืบค้นข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะครับให้เกิดประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นการเกษตรนะครับหรือว่าอาจจะเป็นน้องๆนะครับที่เรียกกันได้ว่าได้ใช้งานตรงนี้นะครับกันอย่างเพียงพอโครงการดีๆของรัฐบาลกับโครงการนี้ไทยแลนด์ 4.0 เน็ตประชารัฐครับ